ดีโอนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำแนวทางการลดไขมันฉบับของผมนะครับเป็นแปลงรูปร่างในการที่ผม cutting นะครับผมทำยังไงนะครับจากปัจจุบันแบบนี้นะครับ แล้วก็มาเป็นแบบนี้นะฮะนะครับสำหรับมือใหม่นะ คุณอย่าเพิ่งคุมอาหารก่อนครับสำหรับผมนะ แบบไม่ให้เครียดเลยนะครับผมก็อย่าเพิ่งคุมอาหารก่อน ให้เราเพิ่มการออกกำลังกายแทนนะครับ week แรกนะครับ แนะนำให้เรากินเหมือนเดิมครับ แต่ว่าให้เราเพิ่ม activity หรือว่าการออกกำลังกายครับ ในรูปแบบ cardio หรือ weight training ก็ได้ครับ แต่แนะนำนะครับไปโซนที่ weight training ก่อนนะครับ การออกกำลังกายอย่างน้อยนะครับ3วันถึง4วันต่อสัปดาห์นะฮะใน 1 วันแล้วก็ออกกำลังกายประมาณชั่วโมงหนึ่งถ้าเป็นไปได้ก็ชั่วโมงครึ่งที่สั่งก็ได้ผมจะเริ่มสตาร์ทด้วยการคุมอาหารก็คือเริ่มจากคุมอาหารเป็นมือๆนะครับ จากปกติเลยนะครับ ไม่คุมอาหารเลยมาผมไม่กินคุมเลย ใน week ที่3นะครับผมจะเพิ่มมาสารอาหารที่ healthy ขึ้นนะครับใน 1 มื้อนะครับใน 1 วันนะครับ สัปดาห์นั้นนะครับ ก็จากที่ไม่เคยกิน clean เลยใน 1 วันนะครับ ก็จะกิน clean เริ่มต่อไปนะครับแล้วก็กิน clean หมดเลยของทอดของมันตัดไปเลยนะฮะกินได้ไหมแต่ว่ากินได้ครับ แต่ว่าให้เรากินแบบว่าตามที่แบบว่านานๆทีนะครับ เพราะว่าเราอยู่ในช่วง cutting อยู่นะครับแล้วก็อาจจะมีการที่เราจะว่า cheat meal ได้บางมื้อนะฮะคุมอาหารเป็นหลักก่อนนะครับเอามานะครับผมเราเพิ่มการออกกำลังกายเราคุมอาหารได้ละสำคัญที่สุดนะครับในการคุมอาหารนะครับ อย่าตัดคาร์โบไฮเดรตครับแต่ว่าต้องแบบว่าทำคีโตหรือ IF หรอไม่จำเป็นเลยครับ คือจะผอมจะอ้วนนะครับ จะผอมจะอ้วนให้ดู calorie deficit คือกินน้อยกว่าที่ใช้ใช้มากกว่าที่กินนะครับ จะผอมจะอ้วนนะครับ มันขึ้นอยู่ค่าพลังงาน TDEE เลยครับ ทีนี้นะครับจดไปเลยนะ จดไปเลยในหนึ่งวันเรากินแบบเดิมประมาณ4มื้อ สมมติเรากิน 4 มื้อใช่ไหมครับไม่ลงแล้วครับ ทีนี้ก็ให้เราเพิ่มการออกกำลังกายครับ เรากินอาหารเหมือนเดิม ให้เราเพิ่มการออกกำลังกายในรูปแบบ cardio ครับ แต่ว่าเรา weight เหมือนเดิมนะ weight training เหมือนเดิม แต่ว่าเราเพิ่ม activity หรือว่าเพิ่มการ cardio เพิ่มไปครับ ให้มันแบบว่ามีการใช้พลังงานที่มากขึ้นนะครับแต่ถ้าสำหรับคนที่เพิ่มไม่ได้แล้ว เพิ่มการ cardio ไม่ได้แล้วควรทำไงดี คนที่คุณแบบว่าเพิ่มการ cardio ไม่ได้แล้วครับ ก็ให้เป็นลดที่สารอาหารลงนะครับผมอาจจะลดในกลุ่มที่คาร์โบไฮเดรตก็ได้นะครับหรือว่าโปรตีนกับ fat อ่ะคือโปรตีนไม่ต้องเยอะมากนะครับ เราควรกินประมาณ 1.5 ถึง 2 เท่าน้ำหนักตัวก็เพียงพอแล้วสำหรับผมนะ ผมจะกินประมาณแค่ 1.5 เองที่เหลือจะเป็นคาร์โบไฮเดรตส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็ fat ผมจะดันไม่เยอะเลย ผมกินประมาณ 40-50 กรัมต่อวันนะครับผม fat 1กรัมจะให้พลังงาน 9 แคลอะซึ่งมันเยอะ ผมเลยเอาโควต้าตรงนั้นไปใส่ที่คาร์โบไฮเดรตนะครับ เพื่อจะกินข้าวได้เยอะ แล้วมันสามารถจะออกแรงเล่น weight training ได้ดีขึ้น ออกกำลังกายได้มันขึ้นหนักขึ้นนะครับ ทีนี้นะครับ เราให้ดูโปรตีนว่าโปรตีนไขมันมันน้อยไปไหมถ้าสมมติมันอยู่ในเกณฑ์พอดีอ่ะมันลดไม่ได้แล้วอ่ะโปรตีนไขมันเนี้ย ให้เราไปลดที่คาร์โบไฮเดรตได้ครับให้เราไปลดพลังงานลงนะครับประมาณ 200-300 แคลครับเริ่มต้นง่ายๆนะสำหรับมือใหม่นะครับก็เน้นระยะยาวไว้ก่อนนะครับทุกคนผมว่าการที่เราทำแบบนี้นะครับไปเรื่อยๆนะครับแน่นอนนะครับหุ่นต้องมีการเปลี่ยนแปลงมากขึ้นนะครับทีนี้นะครับใครที่แบบว่า diet ประมาณ 3-4 เดือนแล้วอย่างเงี้ยครับประมาณ 3-4 เดือนแล้วก็อาจจะมีการ reverse diet ก็ได้นะครับแบบว่าแต่ว่าให้ cardio เหมือนเดิมนะอาจจะเพิ่มปริมาณสารอาหารขึ้นดันขึ้นหน่อยๆนะครับแล้วก็ไปหนักในรูปแบบ weight training อะไรประมาณนี้ครับสักเดือน2เดือนแล้วค่อยกลับไป diet อีกรอบก็ได้อะครับผมก็ทำได้ผมก็เคย reverse diet มา 2-3 รอบแล้วครับให้มันนะครับคือทำระยะยาวนะครับคือทำตลอดทั้งปีนะครับไม่ใช่แบบว่าทำแล้วกลับมาอ้วนใหม่อันนี้ก็ไม่เอานะครับ อยากแนะนำเพื่อนๆนะครับก็ค่อยๆลดนะฮะการที่เราทำหุ่นก็ใช้ระยะเวลาเหมือนกันนะฮะ